สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาอธิบายการใช้งานโปรแกรม Spoof นะครับ Spoof นั้นนะครับ เอาไว้ช่วยแก้เราในเวลาที่เราโดนแบนเครื่องครับ ในปัจจุบันนั้นหลาย ๆ เกมนะครับเขาจะใช้วิธีการแบนเครื่องครับ ทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะใช้เครื่องเดิมนั้นเข้าเล่นเกมแต่ละเกมนั้นได้ เพราะว่าเครื่องเราไม่สามารถเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ได้ ดังนั้นครับเราก็จำเป็นต้องใช้โปรแกรม Spoof ครับ ในการสร้างฮาร์ดแวร์ขึ้นมาใหม่ ข้อดีของมันคือว่าเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ หรือเปลี่ยนอุปกรณ์ชิ้นใหม่ครับ เราสามารถใช้โปรแกรมนี้สร้างขึ้นมา และหลังจากนั้นครับเราก็จะสามารถเข้าเล่นเกมโดยใช้เครื่องเดิมได้ทำให้เราประหยัดเงินครับ อันดับแรกนะครับก็ให้ท่านทำการกรอก User และ Password ครับที่ได้ทำการสมัครจากเว็บไซต์มา จากนั้นก็ให้ท่านทำการกดล็อกอินนะฮะ พอกดล็อกอินแล้วครับ เดี๋ยวมันจะมีหน้าต่าง Message Box แจ้งขึ้นมาครับว่า Spoof ได้ทำงานเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นก็ให้เราทำการปิดโปรแกรมไปครับ แล้วก็สามารถเข้าเกมได้ ก็จะทำให้เครื่องเรานั้นสามารถเข้าเล่นเกมได้ปกติอย่างเช่นเคยครับ หลังจากที่เราได้ทำการล็อกอินแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแจ้งเตือนมาหน้านี้ครับ เราก็ทำการกดโอเคแล้วก็ปิดโปรแกรมไปเลยครับ เพียงเท่านี้ครับ เราก็สามารถเข้าเล่นเกมได้อย่างมีความสุขต่อครับสำหรับคลิปการใช้งานก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไม่มีระยะครับ เพราะว่าโปรแกรมได้ทำมาแบบสำเร็จรูปให้แล้วครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ